ต้นกล้าปาล์มมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้ได้เวลาปลูกปาล์มแล้ว
ฤกษ์งามยามดี
<laughs> ยามดี
บ่ได้ไปไสจ้ะ มื้อนี้ 12 พฤษภา 2568 หลายพื้นที่เพิ่นว่าเห็ดเผาะออก แต่บ่าวเคนสาวติ๊กหายังบ่มีเวลา มื้ออื่นก็จั่งลองไปเลาะเบิ่งเนาะ
ใช่ พรุ่งนี้ก่อน
มื้อนี้มาพาพี่น้องไปปลูกปาล์มก่อนจ้ะ นี่เด้อต้นปาล์มที่เฮาซื้อมา บ่าวเคนบอก
ต้นปาล์มที่บ่าวเคนสั่งมา ชุดนี้เป็น 11 เดือน
สายพันธุ์
สั่งมาสองรุ่น สองตัว เดี๋ยว ชึบ เดี๋ยวนี้ 11 เดือน
บ่าวเคนสั่งจาก
ลืมซื้อ
เออ
เพิ่นมีใบรับรองให้เรียบร้อย มีการันตีหมด วัชรินทร์พันไม้
บ่าวเคนสั่งจาก ชุมพร แม่น จากชุมพรเด้อจ้ะ นี่ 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 วัชรินทร์พันไม้นี่
ใบ
มีใบรับรอง ใบเซอร์ เออเนาะ โอ้ย ไปหาเห็ดไปหยังกันพุ้น
หาเห็ด หาเห็ด ไหลลุดๆ ไป
เผื่อพี่น้องสนใจหั้นนะ นี่บ่าวเคนสาวติ๊กสั่งมาจากหยังเกาะ
วัชรินทร์
พันไม้
วัชรินทร์พันไม้ เข้าไปเสิร์ชหาได้
แม่น เพิ่นมีเพจเรียบร้อยเนาะ มีเพจ บ่าวเคนสาวติ๊กก็เข้าไป
ส่งเรียบร้อย
แม่นจ้ะ
เข้าไปสอบถามไปคุยเบิ่งกันนะ
คือเฮามั่นใจในเรื่องพันธุ์ปาล์มว่าเมล็ดพันธุ์เพิ่นของแท้ 100% บ่ได้เก็บจากใต้โคลนมาขายให้เฮานั่นน่ะ คุมื้อเนี่ยเฮาก็ต้องหาแปลงเพาะที่เชื่อถือได้เด้เนาะ
ใช่
สุ่มสี่สุ่มห้าพี่น้องหลอกลวงกันกระถมเถได้
โอ้
เพิ่นเก็บเม็ดปาล์มจากใต้โคลนแล้วเพิ่นก็มาใส่ถุงกล้าขายให้เฮา มันแม่นอยู่พันธุ์ปาล์มค่ะ แต่มันได้จากใต้โคลนหั่น
มันบ่อยากเป็น
มันบ่อยากรายใหญ่ มันบ่อยากได้ผลผลิตปานใด นี่จ้ะ บ่าวเคนเอาพันธุ์หยังมา
เอามาสองสายพันธุ์ ตัวนี้เป็นไอเนเทล่า โกลเด้นเนเทล่า KBC กับซีลาด
ซีลาด เออ อายุซีลาดเท่าใดเดือนนี่
9 เดือน
9 เดือน ซีลาดนี่
ตัวนี้ 11 เดือน
เออ ส่วนพี่น้องหลายคนสนใจกะ มักสายพันธุ์ใดกะ เอิ้นว่าหยังนะ ศึกษาเอาเนาะ กับพื้นที่ของเฮา
พื้นที่มันไม่เหมือนกัน
แม่น สิให้บ่าวเคนสาวติ๊กแนะนำก็บ่ได้เด้อจ้ะ
ปาล์มมันมี 14 15 สายพันธุ์
แม่น
สายพันธุ์นอก สายพันธุ์ในไทย
แม่น เออ พี่น้องหลายคนอยากปลูกกันเนี่ยแหละ ตามที่บ่าวเคนสาวติ๊กเว้าหั่นแหละ
เข้าไปสอบถามเพิ่น เข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะ
นั่นแหละ เรื่องราคงราคาก็ไปคุยกันเอง เผื่อพี่น้องหลายคน
แม่น
ทางอีสานบ้านเฮา ทางเหนือหรือทางใดอยากปลูกแบบนี้หั่นนะ นี่เด้อ
สอบถาม ไปสิพาไปปลูกอยู่ไหม
แม่น เช้านี้ก็บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้ บ่ได้เข้าป่าเห็ด สิพากันไปปลูกปาล์มจ้ะ นี่แหละ บ่าวเคนสาวติ๊กหาเนื้อที่ 6 ไร่ มันสิตกอยู่ประมาณมาตรฐานกะ ไร่ละ 20 กว่าต้นเนาะ
ไร่ 24 25 ต้น
กะบางคนเพิ่นกะมักถี่ เพิ่นกะเอา 8 คูณ 8 เนาะ บ่าวเคน สาวติ๊กหาเอา 9 คูณ 9 แม่นละวะ แต่มาตรฐานมันจริง 9 ไหมหรือ 10
9 9 9
เนาะ นั่นแหละ
9 คูณ 9
เออ สิขนไปปลูก
ก็อยู่ที่สายพันธุ์อีก สายพันธุ์ก้านสั้นก็ 8.5
อันนี้ของเฮามันก้านยาวเด้เนาะ พันธุ์นี้เนาะ นี่แหละ โอ้ย เพิ่นขนส่งมาคักขนาด สาวติ๊กถ่ายไว้อยู่ดอกตอนส่ง ตอนเพิ่นขนส่งมา เดี๋ยวสิหันให้เบิ่ง ราคาก็คุยกันเอง เพิ่นส่งทั่วประเทศเนาะ
ใช่
ราคาส่งก็เบาๆ
ใช่ คุยกันได้
แม่น
ก็แล้วแต่
นี่ มีใบเซอร์ให้เรียบร้อยเด้อจ้าว่า เออ เมล็ดพันธุ์เพิ่น เพิ่นสั่งมาเพาะ หรือว่าเพิ่นไปเอาจากแปลงเพาะใหญ่มาขายให้เฮาก็บ่รู้ดอก อันนี้แล้วแต่เพิ่นดอก ฮู้แต่ว่า เออ มันเป็นของแท้ก็พอแล้ว
นี่ สีเขียวของเนเธอร์ล่า ออกจากบริษัทแน่นอน ได้จักต้นบุ รอบแรกรอบเช้านี้ขึ้นไป
เอาขึ้น
ขึ้นไปสักก่อน
เอาขึ้นไปสักก่อน โอ้ มาอยู่นำบ่าวเคนสาวติ๊กหลายมื้อแล้วจ้ะ ฝนตกแน่ หดน้ำเองแน่เนี่ย ท่วมหัวเลยต้นค่ะ เรื่องราคาไปคุยกันเองเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจ บ่าวเคนสาวติ๊กบ่สามารถบอกราคาได้เนาะ เพราะว่า
มันมีหลายสายพันธุ์ มันมีหลายอายุ
มันมีโปรพร้อม ช่วงขึ้นๆ ลงๆ อายุ มันมีตั้งแต่
อายุ
8 เดือน 9 เดือนถึง 11 เดือนก็ว่าไป มันมีหลายราคาจ้ะ
4-5 เดือนนี่
นั่นแหละ
มาเลี้ยงเอาอะไรประมาณนี้
นี่ดิ เดี๋ยวตอนเช้านี่ก็ขนเบี้ยปาล์มซอยกันแล้วก็สิกินข้าวกินน้ำกัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปปลูกเนาะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวซอยกันขนเบี้ยปาล์มก่อนจ้า ขนไปเลี้ยงจ้ะบัดนี้ แล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาแล้วบัดนี้ นี่ เมื่อวานเราปักไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นแถวเป็นแนวตามขนาดระยะที่เราต้องการเลย ปีนี้บ่เอ็ดนาแล้วปีนี้ ทำปาล์มแล้ว เอ็ดนามันบ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรจ้ะ บ้านสาวติ๊กเพิ่นเริ่มปลูกปาล์มปลูกยางกันละ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเหมือนภาคใต้แล้ว เฮากะสาวติ๊กว่า ส่วนตัวนี่มักเด้ สาวติ๊กว่ามัน โอ้ย หลายเห็ดพี่น้อง
อุดมสมบูรณ์นะ
มันต้นไม้หั่นนะ มันเหมือนเฮาปลูกต้นไม้หั่นนะ คือภาคใต้ค่ะ อุ้ย ดินฟ้าอากาศเพิ่นค่ะ เย็น เพราะว่าต้นปาล์มต้นยางก็คือต้นไม้เนาะ เพียงแต่ว่ามันเป็นต้นไม้การเกษตรซื่อๆ แต่มันก็นั่นแหละ มันเย็นเด้ บ้านเฮานี่ ไถป่าไถดอนโค่นต้นไม้แล้ว แล้วเอ็ดนาบัดนี้ มันเลยโล่ง มันฮ้อน บัดนี้หันสิเริ่มเลย เริ่มเป็นสวนปาล์มสวนยางเลย นี่ดิ สวนปาล์มของพี่สาวสาวติ๊กเด้อนี่ดิ ถัดไปสวนยางของสาวต๊อกนี่เห็นบ่ เห็นแต่ใบน่ะ นี่แหละ สิซอยกันขนกันเรียงก่อน แล้วก็ค่อยขุดหลุมปลูก
สู้ๆ สู้ๆ ใกล้ความจริงแล้ว บ่าวเคนเป็นคนขุดหลุม สาวติ๊กเป็นคนปลูก กับกบต้น ไปดิ อยู่ข้างบนอีก โอ้ ยังทันได้ปลูกอยู่ พุ้นน่ะ ค่อยเอ็ดไป
จักโมงได้มาแต่เช้านี่
11 โมงกว่าแล้ว
ยังไม่ถึง 20 ต้นเลย
เพื่อขุดเพื่อปลูก ค่อยเอ็ดไป บ่ต้องฟ้าว
เผื่อเฮาขน เผื่อเฮาเรียง
เผื่อเฮาขน เผื่อเรียง เผื่อมาแต่งหลุมแต่งโคนแต่งหลายอย่างพอดีปลูกนะทางนี้ โอ้ ปลูกแล้วก็งามเลยเนาะ นี่ปลูกเรียบร้อยแล้ว ปลูกแล้วก็ใหญ่เลยปาล์มนี่
ปีหน้าตัดเลย
แต่แม่นงามคัก
ปีหน้าออกผลผลิต
ปีหน้าได้ตัดเลยบ่ คือเพิ่นขายทุเรียนในตลาดหั่นบ่
2 ปีได้กิน
2 ปีได้กิน
มันบ่แม่นเด้อ พ่อค้า 10 ปียังบ่ออกหมากอยู่
พ่อค้าขายทุเรียน
เงาะคือกัน
เงาะคือกัน 2 ปีเพราะว่า
เออ ถ้าหมากม่วงอะเชื่อ
เออ
แต่ทุเรียนนี่อย่ามาตั๋ว
ทุเรียนกับเงาะนี่ เจ้าปลูกคุ้มพอแฮงก็ยังบ่ได้ นี่แหละ ถากไปนำ ค่อยเอ็ดไปนำ มันเลยใช้เวลาสักหน่อย ใช้เวลาก็บ่เป็นหยัง ของเฮาเอง
ถ้าปลูกให้หมู่เด้ รับจ้างเด้
โอ้ ปลูกเหมาหั้นแล้วตั้งนานแล้ว ขุดคือหลุมขี้นี่เลย ตีนย่องลงเลยนะ
เหยียบเหยียบเอาแล้วเลย เฮ็ดของเองค่อยลูบค่อยคลำอยู่ไหมเนี่ย เอาเหมาหรือเอารายวันเนี่ย
<laughs> ให้รายวันแล้วแบบนี้ เหมาบ่ได้
เป็นเถ้าแก่สวนเอง
<laughs>
เป็นคนงานเอง
รับเบิด
รับทุกแผนก
รับทุกแผนก
รับทุกแผนก เอาโคน เอานี่กบไปนำบางๆ กบบางๆ
กบบางๆ นำ เพราะว่าจะได้บ่ให้หน้าดินมันแห้งเกินไป
เผื่อหญ้าขึ้นก็ อันนี้ช่วย ฟางช่วยได้
นี่
ช่วยให้ เห็นบ่นี่ ตรงไหนมีฟางสีหญ้าสิบ่ขึ้น
นาเฮามันไม่อยู่น้ำพี่น้อง มันเก็บน้ำไม่ได้ เรื่องของเรื่องนี่ ถ้าฝนบ่ตกจักอาทิตย์หนึ่งแห้งหมดเลยเด้ ดินก็ได้
ก็เลย
กบไว้จักหน้อยหั่นแหละ เพื่อให้ได้ความชุ่มชื้น
ตอนเป็นข้าวก็บ่งาม
บ่งาม
หญ้าเด้
นี่แหละเป็นสวนปาล์มเลยเด้ ของป้าตุนข้างๆ นี่เพิ่นก็ยังใหญ่หมดเลย ดูดิ
เป็นเถ้าแก่สวนปาล์มไปได้บัดนี้เด้
อันเด้ มันเป็นทลายอยู่เด้อนี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ งามอยู่เด้
เนาะ มันก็เลยเป็นอันนี้
อันนี้เห็ดเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของอยู่ใต้ เห็นก็ยังงามเลยบ่พี่น้อง เห็นไหม เบิ่งลาย ออกนบใหม่เต็มเลยฮะ
ออกมา
มันอยู่ที่สายพันธุ์นำ นี่ ปาล์ม นี่แหละ เห็นมันได้ผลผลิต มันมีที่รับซื้อ เฮาก็พอปลูกมันเด้ ตัวเฮาก็มีลายได้ จักปีได้นี่ 5 ปี 6 ปี ประมาณนี้แหละเนาะ เฮาก็บ่จื่อบ่จำและนานแล้ว
ของเพิ่นนำหั่นแหละ เฮาก็บ่จื่อนำแหละ
นี่ครับ บ่จื่อ
ของเฮานี่เริ่มปลูกเดือนพฤษภา นับซอยกันเด้อ
เนี่ย ปีนี้
ว่าจักปี
พฤษภา 68
ฮะ
68 ได้เนาะ
68
สิไปตัดยามใด 86 บ่
68 69 70 71 พุ้นแหละ 3 ปีพุ้นแหละ
3 ปีนั่นแหละ อย่างเร็วนะ อย่างดูแลได้นะ 3 ปี เพิ่นปลูกหมดเลยได้พี่น้อง ผู้ของลุงหั่นก็แม่นหมดทางล่างฮะ สวนปาล์มหมดเลยได้ อ้อมหมดเลยได้ โพนสวรรค์
เวลาลมพัดมาโอนเอียงมันมี
ไม้คัดไว้
ไม้คัดรับ
นั่นดิ เบิ่งลมพัดไว้วีๆ ก็ยังตรง นี่แหละที่เลือกปลูกปาล์ม เฮามีประสบการณ์ เฮาบ่ต้องถามไผ ไม่ต้องไปศึกษาทำไผ เฮามีประสบการณ์ เฮาศึกษามาทั้งชีวิตเลย
โรยปูนขาวจังน้อย เพราะว่ามันมีเชื้อรา
เวลา
ดินเฮาตอนเฮาเอ็ดนาเนาะ
ขุดก็บ่ได้ขุดลึก แต่ขุดให้กว้างไว้ เพราะว่าปาล์มนี่ห้ามถมโคนมัน
บางคนบ่รู้ค่ะ ปลูกบักลึกเลย
แม่น ขุดลึก
เอาแต่ยอดโผล่แบบนี้มันบ่ใหญ่
นี่เฮาจะถมแค่เขตถุงดินนี่ อย่าถมขึ้นมาขนาดนี้เด้ นี่มันสิรัดขึ้นมาแบบนี้ มันก็สิแหลมแหลมแหลม เพราะปาล์มมันต้องบานออก นี่ ลุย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 
ช่วยกันพี่น้อง ผัวขุดเมียถม ผัวหาบเมียคอน คือเพิ่นเว้าแม่นแน่
<laughs> ทันแหละ เดี๋ยวพี่เคนก็จะไปขุดทางพุ้นละบัดนี้
บุกบุกบุก มื้ออื่นยังพาไปเก็บเห็ด <laughs> ลายเห็ดพู้น น่าสิออก หลายคนเพิ่นก็ไปหาเลาะแล้ว มื้ออื่นสิไปเลาะคือกันจ้ะ มื้อนี้ปลูกปาล์มซะก่อน 50 ต้นนี่ ตอนนี้บ่ายโมงพี่น้องจ้ะ ได้ครึ่งทางยังบ่าวเคน
ได้แล้ว
30 ต้นได้ยัง
ได้ ได้
เฮ้ย ปานเพิ่นว่าเอามาเบิดเลยเพิ่นว่า มันไม่ง่ายเด้นี่ คือว่าละปลูกค่อยๆ ปลูกแบบให้เรียบร้อยพี่น้อง ปรับหน้าดินไปในโตนู่นนี่นั่นแบบนี้มันก็เลยใช้เวลา คือปลูกให้เฒ่าแก่ปลูกเหมาหาต้นละคือไวกว่านี้นะ ฮะ สมัยเฮาอยู่กระบี่เฮาคือปลูกเหมาเฮาคือไวกว่านี้บ่าวเคน
เฮาปลูกอย่างเดียวเด้อจ้ะ
ฮะ
นี่เฮาปรับโคนนำ
บ่ เฮาปรับโคนเฮามาเอาอีกราคาหนึ่งเนาะ เฮาปลูกอย่างเดียวขุดหลุม เอาลง ขุดหลุมเอาลงเลย <laughs> มันปลูกของเจ้าของคือซ่าแท้ ทั้งปลูกทั้งปรับคือว่าแหละ ปรับโคน ปรับให้ดินมันเสมอกันนะจ๊ะ ตรงไหนมันที่แบบมันต่ำๆ สูงๆ เป็นโนนเป็นหยังขรุขระ เฮาก็เคลียร์ให้มันเสมอกัน เมื่อย ตอนนี้สาวติ๊กมานั่งเซาเมื่อยจ้ะ กะว่าเจ้าของเมื่อยก็นั่งซะก่อน เออ แดดออกบัดนี้ นาลุงใจข้างๆ เสียงรถไถปั่นข้าวอยู่พุ้น เสียงวืดวืดอยู่พุ้น เมื่อวานนี้ไถ มื้อนี้ปั่น หลายพื้นที่เท่าที่สาวติ๊กสังเกต บางคนเพิ่นก็ปลูกปาล์มแบบนี้ เพิ่นก็เฮ็ดนาใส่นำเด้ กินข้าวอีกเพิ่นว่า นี่เพิ่นก็ปลูกหว่านไปนำร่องปาล์มนี่จ้ะ ก็ได้คือกัน
ได้คือกัน
เออ แต่สาวติ๊กว่าบ่ดอก บ่เฮ็ดดอกปีนี้ เฮ็ดแต่นาข้างบ้านหั้นแหละ ได้ส่ำใดกินส่ำนั้น <coughs> บ่กุ้มกินก็ซื้อซั่นตั๊ว
โอ้ นาเฮาอยู่ข้างนอก
เนาะ
กินได้เด้
นั่งเซาเมื่อยซะก่อน บ่าวเคนเมื่อยก็มานั่งเด้อ
คือเขาอีไปดอก
สาวติ๊กหันบ่สู้แดดพี่น้อง หนักส่ำใดสาวติ๊กบ่ย้านได้งาน แต่ถ้าแดดออกนี่ โอ้ย หัวใจนี่คือมันสิออกมาอยู่ข้างนอกนี่ อยู่ทำงานอยู่กระบี่คือกันแต่กี้ค่ะ เฮ็ดคู่มื้องานเนี่ยค่ะ จักแบกจักหาม ย่างมื้อหนึ่งรวมกัน 10 โล 20 โล จักอยู่บ่อยู่ หรือเป็น 100 โล เอามาต่อกัน เอามาต่อคือเฮาทำงานเก็บลูกร่วงพี่น้อง มันสิเป็นคู่เป็นโสดเนาะ เพิ่นเป็นโสด ลบไปลบมา ลบมาลบไป มื้อหนึ่งย่างนั่นนะ ถ้าเอามาต่อระยะทางย่างแต่เช้าจนเลิก 3 โมงแลง 4 โมงแลง มันยันบ่ต่ำกว่า 20-30 โลเด้อ แต่ขอให้อย่างเดียวคือ เฮาเฮ็ดงานปาล์มอะ ใบปาล์มมันสิสานกัน มันสิเป็นฮ่ม ใบมันชนกัน ต้นนั้นมาหาต้นนี้ ต้นนี้มาหาต้นนั้น มันแทบสิบ่ถืกแดดเลยจ้ะ เมื่อยก็คือบ่เมื่อย แต่ถ้าทำงานในที่โล่งนี่ ต่อให้สาวติ๊กย่างซื่อๆ สาวติ๊กก็คือใจสิขาดนี่
อันนี้ก็อีกพุ้นแหละ 3-4 ปีพุ้นแหละจึงฮ่ม
บ่ อีก 3-4 ปีแบบนี้แหละ ใบมันจังชนกันไหมเนี่ย
ชนกัน
เออ ระหว่างนี้ก็
สวยแล้วก็เป็นเปลี่ยนจังหน่อยก็เป็นฮ่ม
เออ เอาเซาเมื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยซอยกัน คือเก่า แล้วจักโมงเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้พี่น้อง จังใดก็มื้อนี้หัน นี่แหละ ปลูกปาล์มให้เบิ่งนี่แหละมื้อนี้ค่ะ อยู่นี่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ค่ะ สู้ๆ สู้ๆ ใกล้แล้ว เหลืออีกสี่ต้น อีกสี่ต้นก็ถึงรถแล้ว หายใจบ่คุยกันแล้ว <laughs> จักโมงแล้วตอนนี้เบิ่งกันเด้อ อุ้ย พี่น้อง สิ 5 โมงแลงแล้วบ่าวเคน เออ นี่ดิ
แดดมันฮ้อนผลึก
เออ แดดแล้ววะนี่ สอง ปาด มาแต่ 7 โมงเช้า 5 โมงแลงยังบ่แล้วอยู่ 5 โมงนี่บ่แล้วเด้นี่ สี่ต้นนี่ ต้นหนึ่งบ่ต่ำกว่า 15 ถึง 20 นาทีจ้ะ บ่าวเคนขุดกะปาเข้าไปเกือบ 10 นาทีเลย สาวติ๊กก็มากบมาถมต่อ เอาฟางมากบโคนอีกก็กินเวลาไปต้นหนึ่งเกือบ 20 นาที บ่ถึงก็จักหน่อย สี่ต้นบัดนี้ เกือบชั่วโมง <laughs> เห็นดิ เอา อดเอาสิแล้ว เหลืออีกสี่ต้น หลัง 4 โมงเมื่อกี้นี่บ่คุยกันเลย จ้ำเอาจ้ำเอาเลย ตอนแรกหันถากโคนวงโคนบักใหญ่ ตอนนี้รู้สึกว่าขุดหลุม ขุดหลุมก็พอแต่หลุมต้นปาล์มละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย จะพาพี่น้องมาปลูกต้นปาล์ม ถ้าผู้ใดสนใจก็ตามต้นคลิปหั้นแหละจ้ะเด้อ ทักไปหาเอาเด้อจ้า บ่าวเคน สาวติ๊กก็ลืมและชื่อไอ้พันธุ์ต้นไม้เพิ่นหั้นนะ เพจที่เพิ่นขายหั้นนะ ในต้นคลิปหั้นแหละจ้ะ พี่น้องก็ไปสั่งเอา ถ้าผู้ใดสนใจว่าเพิ่นส่งทั่วประเทศเด้อจ้ะ คุยเอาราคา มักสายพันธุ์ใดสอบถามเพิ่นก็ได้
สอบถามก็ได้
สอบถามว่า เออ ดินแบบนั้นแบบนี้เหมาะกับพันธุ์หยังพันธุ์หยัง เพิ่นหังแนะนำดอกจ้ะ ถ้าว่าอยากลองปลูกบ่เคยมีประสบการณ์กันเนาะ
ใช่
ถามไอ้พันธุ์ต้นปาล์มเลยจ้ะ เพิ่นสิแนะนำว่าดินบ้านเฮาสิเหมาะกับพันธุ์หยังพันธุ์หยัง หรือพันธุ์หยังก็ได้แล้วแต่มักกะพี่น้องกะ บ่จักกะเลือกเอาโลด มันมีอยู่ดอก พี่น้อง มันมีแต่ละพันธุ์มันสิมีเพิ่นสอนอยู่ว่าต้นนี้น้ำหนัก เออ พันธุ์นี้ เออ ดกส่ำใด น้ำหนักส่ำใด เฉลี่ยต่อต้น ต่อตัน ต่อไร่อหย่างมันมีอยู่นะบ่าวเคนเนาะ
ใช่
อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเมือส่ำนี้ละจ้ะ บ่าวเคนสาวติ๊กก็สิพากันลุยต่อนี่ อีกสี่ต้น โอ้ กล้องก็จนบ่โฟกัสละ เมื่อยละ อ่ะ ลาพี่น้องเลยบ่าวเคน
ครับผม เอาครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปไป ฟ้าวอยากกลับบ้านแล้ว
6 โมงแลงพุ้นละ ตะเว็นตกดินพอดี